หมอเป็นช่างหมอเป็นช่างกล้องได้ไง เป็นช่างกล้องได้ไง
กูเตรียมไข่หมูกันตั้ง
คุณหมอคะ
ตา
อ๋อเล่นเกมอยู่เหรอ
สวัสดีค่ะหมอก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีเจ้าคุณหมอคุณหมอ
นี่ครับ
เดี๋ยวขอสัมภาษณ์เอาเดี๋ยวใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
นะ ค่ะ
นั่นน่ะใกล้ๆกับพี่กะ
เราไปใกล้นี่ ไปใกล้นี่ขอใกล้ๆมัน
ลองตัวป่ะ
ถ้าประยุทธ์ดีหมอยนะกะกูว่าแล้ว กูว่าแล้วประยุทธ์ดีหมอยไปแล้ว
พักมันแบบจะกะ
เอาไปหาเนี่ย
ประยุทธ์เป็น
ตัวเป็นประตู
ตูเป็น
ควายตัวเดียวนะ
ไปแต่เดี๋ยวเริ่มอย่างก็
มา250ตัว มา250ตัวไว้
เฝ้าบ้านนะกะ
เอาไว้ทุกวันเนี่ย เอาไว้ไป งานเนี่ยอย่าง เนี่ยแต่มาจะมาต้องเหลือประตู มาอย่างมาเหลือหน้าประตู
ผู้นำโง่
โอ้ผู้นำโง่เนี่ยประตูผู้นำโง่ ประตูเนี่ยประตูเนี่ย
รถมาฮับละ
ไปไหนแล้วประตูนั่น อ่านอ่านก่อนก่อน มาก่อนก่อนยังว่า
สร้างความ
เดือดร้อนของเขานี่ บ้านกูเขาตุ๊กนะมา
เออ
คุณหมอ
แน่ใดกับประธาน
สวัสดีประธานสุดๆนี่นะ
ประตูเป็น
ประตูอะประตูก็เป็นประธานไงวะ
นั่นแหละอย่างว่าตูนี่เหรอ
ประตูไว้ประตู
ผู้นำโง่เรา
โง่ควาย มึงโง่ควายนะมึงเป็น FC ว่ะ
ก็กูยิดเลย
กูอีแดงโง่แต่ โง่แต่ควาย
ไปไล่มันไม่ได้ไล่มัน
ไปเลยออก ไปเลยออกอีท เข้าแล้ว
จูจ้า
เนี่ยตูจ๋าเรียกลูกอยู่บ้านเลย เรียกลูกบ้านเลยตู เนี่ย
นี่ FC ประยุทธ์
กูแกกู FC ไปอยู่แล้ว
ฮักมันกะ
กูหักขนาดตายเขาเหี่ยว ตายเข้าเหี่ยวเลยนะว่ะ กูมากินน้ำเนี่ย
เอากินน้ำก่อนอ่านว่าอะไรครับ
เนี่ยควายโง่ควายโง่ผู้น้ำโง่ว่ะ ตายแต่ตายเข้าเหี่ยวนี่ <laughs> ตายแต่ตายเข้าเหี่ยวแน่นอน
มันถูกเผาเลยกะ
เผาแน่
เผาไหน
ม่วนก็ขี้ม่วนมาว่ะ
เผาไหน
เผาประตูเนี่ยไอ้โอ้เต้าตายกันหมดเราตายกันหมดว่ะกินนี่กูก็ตายไงก็อี กูก็ตายไงก้าว่ะ
ดูดดูดดูด
มือสั่งได้หีหมอย มือสั่งหีหมอยอ่ะนั่น
จะไปเดียด
เดี๋ยวมันมีหีหมอยด้วยเหรอ
หมอยแกเอ้ยหีหมอยเอ้ยหีหมอยว่ะสุมาเตอร์หมา
ดีนะ
กูไปได้เป็นสวห้องกูหมาชาติหมา
เดี๋ยว
หมา
นั่นหมอไม่ใช่หมา
ควาย เป็นควายตัวกันมา
หมอเนี่ยยัง
หมอยังหีมาเลยหมอยังหีมาเลยว่ะสุมาเถอะ หมอแต่เนี่ยโอ้หมอแต่นะบ้าว่ะสุมาเด้อสุมาเด้อ
ก็ใส่บัวกันเหรอ
สายบัวเออสายบัวไอ้เนี่ย
ถวายพระพร
ถวายพระเพลิงกับถวายพระเพลิงกับอีกอ่ะ
ถวายพระเพลิงคือใคร
เอาไปเลย
ถวายพระเพลิงคือ
ตายแน่มึงเขา
เดี๋ยวก่อน
ตายแน่มึงเขา
สรุปนั่นหมาหรือหมอ
หมากับหมอเนี่ยอันเดียวหมากับหมอกับอันเดียวกับเดียวกับว่า กูหอดหมดเลย
ไปโรงพยาบาลฉีดยาตายให้
เอ้ยหมอละ
ไปฉีดกูน่ะบ้าไปฉีดกูน่ะบ้าว่าสุมาตะหมอ
มันเนอะ
เดี๋ยวก่อนหมออยู่โรงพยาบาลไหนนี่
โรงพยาบาลไทย
ตายเนี่ยกู
ป้าอย่าไป
อย่าไปยะกูนะจะไปยะกูนะบ้าว่ะสุมาตะที่เข้าที่กูดิ
ฉีดยาเข้าไหนครับ ฉีดวัคซีนเข็ม3 ประตูฉีดเข้าไหน
กูเข็มสับ กูเข้าตายเข้าที่กูดิเข้า
เข้านี่ครับ
หีแม่สิ อีเดีย
ข้างบ้านไปกินเหล้าเอิ้นกันดังยังไงครับ
ก็แบบ แต่กูบอก กูบอกว่า
มันเสียงดังมาเลยครับ
โอ้ย
เนี่ยหนีกันเลยมัน
เจเดียให้ป้าพักหายใจมั่ง
พ่อในอีเดียคุณหมอคุณหมอว่ะ
ฉีดยาตายเลยบ่
ตายเนี่ยกูนี่นะตายเนี่ยกูนี่นะว่าคุณหมอ
เดี๋ยวก่อนป้าบุญผันเอาในหน้าอันนี้หมอหรือหมา
หมอมากูก็เป็นนะหมอมากูก็เป็นหมดอะว่ะ วัคซีนมาเสร็จคุณหมอซีนแล้วก็วัคซีน
หมอฉีดยังวัคซีน
มา
4 เข็ม
สามกี่เข็ม
ไอ้หมอกูยาวเข็มห้าเนี่ยไป
มึงอยากกี่เข็มมึงเข็มสี่ไปล่ะ
ยังกูจะมาซีดว่าซุกหน้าเนี่ย
ฉีดเข้าไหน
เอาซีกูดิ ถ้าว่าหมอบาซีดอีกูก็จะบาซีดแล้วนะวันนี้พอหมอบอกว่าเข็มสี่ไปฉีดอยู่
เออ
นี่ว่าตายอี
ตายเข้าเหี่ยวแน่
เข็มหนึ่งยัง
ตายตาย
เข็มหนึ่งยัง
เข็มหนึ่งซีโนแวค
ชิโนแวค
เข็มสอง
ซีโนแวค
เข็มสาม
เอ็กซ์
กูก็นึกว่าตายเลยอี
ตายแล้วกูเป็นอย่างสักอย่างเป็นเมื่อยเป็นไข้กุ้มเป็นสักไข้
อ๋อ
มึงเป็นควาย
กูเป็นควายดัง
นี่เป็นโควิดไหมเหรอ
เป็นกูเป็นแล้วอ่ะกูครับรวมได้
อ๋อ
กินยากี่เม็ดเหรอ
โอ้ตายอ่ะ ตาย
กิน
มีหมอต้องกินหมอต้อง
สวัสดีค่ะหมอ
แล้ว
หมอ
งามๆเหรอสวัสดีค่ะ
หมองาม อันคุณหมอเวลาอันป้าไปโรงพยาบาลนะอีป้านี่อย่ามาฉีดยาป้าตายเด้อหมอ เอาประดากูเป็นหมาว่ะหมอ เอาไปเอาหมอไปเป็นหมาละค่ะ
หลอน
รอ รอ
อ่ะเดี๋ยวห้องเพลงกันนะซอ
ไปบ้าไปไปเนี่ย
วันนี้
อีเนี่ย
เอาของมาซอก่อนวัดซอ
ไปซอคุ้มซอทำจานคุ้มซอไปเนี่ย พอมึงอะนะ
เป็นแม่ไม้มา2-3 ปีก้มลงพอ
ก็จะ เอาหาสุกุ อีเดีย
อ่ะก็ได้ทำแบบก้มแล้วเนาะ
อีเดียว่ะ โอ้มา
ทำพอละ เป็นแม่ไม้มา2-3 ปีแม่แดงครบ
ก็ใจดียุ่งยุ่ง หาเดี๋ยวกูอิดนะ
แก้วตาไหลมันอยู่บ้านหนองร่องมันหอมกล้องทองมันนั่นอย่างเหรอ
มันยังหีมาวัน
ยังไม่วัน
หูมันดี
ยังไม่วันแต่อะ
ไปย่างเราสูอ่ะ หูมันดีอ่ะ
สังทองลูกแม่
ย่าง
แหล่แท้ในที่รม
ไปแย่
แล้วอย่างต่อเขาปะ
หีแม่ซีกินหีแม่ซี
แล้วอย่างต่อแหม
กินหีเลย
แล้วอย่างแหม
หีแม่นี่ไอ้คุณไปย่างหายเปิด
แต่ท้องก็แล้วแล้วเนาะ
เอ็นดูเปิ้ลไม่เปิ้ลกินน้ำก่อน
แต่ท้องก็แล้วแล้วเนาะ
แล้วละพอย่างมึงไง เนี่ย
โอ้ย กูเป็นจีก้าง
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยหีเดียเลย
ฝากช่องหน่อย ป้าป่านฝากช่องหน่อย
ส่องไหนส่องเนี่ย
ช่องออดกัน
ส่องออดกันบ่ะ
เอาช่องแต่เนี่ย
เนี่ย
ช่อง TikTok
ส่อง TikTok
เอาช่องอย่างช่องนี้
สามนี่
ช่องสาม
ส่องสามนี่เลย มากินกาแฟนี่เนอะ กาแฟมัน
กาแฟลุงไร
ประตูเนี่ยกะ กาแฟประตูเนี่ยกะบ่ะ
ด่ามันเลย
ประตูเนี่ยมาเขากินเลยเขามากินเลยกูกินซาหน่อย
สามนิ้ว
สามนิ้วนี่
จงเจริญนี่ค่ะ
จงเจริญหีหมอย จงเจริญหีหมอยวะ
ประยุทธ์จงจะ
เจริญหีหมอยเจริญหีหมอย
โอเคเดี๋ยวจะไม่ได้ฝากช่องเลย
ฝากช่องก่อนเร็ว
ช่องอย่างนี้ส่องอย่าง8 2 9 2 3
เจ้าคอด
ส่องคอดเด้อมา มาส่องคอดเด้อมาว่ะ
ฝากช่องให้ที่ TikTok
TikTok ขาย TikTok ตัวกับป้าฝัน
ของกูกะพูดฝันแน่ป้าพูดฝันแน่ว่ะมาต่อ
ป้าพูดฝันบ้าจี้
มาเลย
โอเค
มาเลยมึงเขาอ่ะ สายกูโดนด่าแน่ โดนเผาเงินแน่กูอ่ะ อะไร
ใจโย่
ไปเนี่ย